สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบครูพิตาลนะคะ ในรายวิชาเสริมประสบการณ์ค่ะ เราอยู่ในสาระที่สี่นะคะ สิ่งต่างๆรอบตัวเราค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือวิชาเสริมประสบการณ์เล่มสีเขียวขึ้นมาเลยค่ะ และเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่สิบสองค่ะ นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องของป้ายจราจรนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปดูป้ายจราจรกันเลยค่ะ ป้ายจราจรแต่ละป้ายนะคะ ก็จะมีความหมายของมันนะคะ ไปดูป้ายที่หนึ่งกันเลยค่ะ ป้ายที่หนึ่งเป็นป้ายห้ามเลี้ยวซ้ายนะคะ เห็นไหมลูก ป้ายที่สอง ก็คือการให้คนเนี่ยข้ามทางม้าลายตรงจุดนี้ได้นะคะ ป้ายที่สามนะคะ ห้ามตรงไปนะคะ ป้ายต่อไปนะคะ เห็นรถบรรทุกไหมลูก ห้ามรถบรรทุกผ่านนะคะ ต่อไปเป็นป้ายที่มีตัวภาษาอังกฤษอยู่นะคะ ก็คือคำว่า stop แปลว่าหยุดนะคะ ป้ายนี้ถ้าเราเห็นเราต้องทำไมคะ หยุดก่อนนะคะ ต่อไปลูกเห็นภาพจักรยานไหมคะ อ่า ป้ายนี้ก็คือเป็นป้ายบอกให้รถจักรยานเนี่ยสามารถขี่ได้นะคะ ภาพเหล่านี้ที่ครูให้มานะคะ ก็เป็นตัวอย่างของป้ายจราจรนะคะ ที่เราจะทำในแบบฝึกหัดในหน้านี้นะคะ ในหน้าที่ สิบสอง นะคะ วันนี้ในแบบฝึกหัดนะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องของป้ายจราจรกันนะคะ ครูให้เด็กๆกากบาททับภาพที่เป็นป้ายจราจรค่ะ ไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ ลูกเห็นภาพผู้หญิงกับผู้ชายไหมคะ ภาพนี้เป็นสัญลักษณ์ของอะไรเอ่ย เด็กๆเคยเห็นที่ไหนบ้างคะ เก่งมากค่ะ เป็นภาพของห้องน้ำนั่นเองนะคะ มีทั้งห้องน้ำผู้ชายแล้วก็ห้องน้ำผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นภาพนี้ไม่ใช่สัญญาณหรือป้ายจราจรนั่นเองค่ะ ต่อไปลูกเห็นภาพสามเหลี่ยมแล้วมีคนเดินข้ามถนนไหมคะ นั่นก็คือเป็นป้ายจราจรนั่นเองค่ะ เป็นการข้ามทางม้าลายนะคะ ให้คนเนี่ยข้ามทางม้าลายนั่นเองนะคะ ลูกกากบาททับได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นป้ายที่มีตัวภาษาอังกฤษคำว่า stop นะคะ อยู่ตรงกลาง ป้ายนี้เป็นป้ายให้คนหยุดนะคะ เป็นป้ายจราจรนั่นเองค่ะ กากบาททับได้เลย ต่อไปเป็นป้ายวงกลม แล้วก็มีภาพของรถบรรทุกนะคะ แล้วก็มีเส้นกาทับหนึ่งเส้นนะคะ ก็คือห้ามรถบรรทุกผ่านนะคะ เป็นป้ายของจราจรค่ะ ลูกกากบาทได้เลยนะคะ เดี๋ยวอีกห้าป้ายที่เหลือนะคะ ให้ลูกฝึกทำนะคะ ฝึกสังเกต ครูจะมีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูแล้วนะคะ แล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ แล้วพบกันใหม่กับครูพิตาในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ